สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สติปัญญานะคะ การใช้ความรู้ความสามารถ การคิดคำนึงนะคะ การติดต่อสื่อสาร การที่มีหัวใจที่ซุกซนมากขึ้นนะคะ กล้าได้กล้าเสียแบบนั้น การงานสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงด้านการงาน ช่วงนี้ต้องคิดอย่างรอบคอบนะคะ หากมีการเริ่มต้น ไม่ว่าจะลงมือทำสิ่งใดนะคะ รวมถึงการติดต่อสื่อสาร ก็ต้องใช้ความชัดเจนในการคิดวิเคราะห์ อาจจะมีการวางแผนนะคะ ค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ทางเดินใหม่ๆเกิดขึ้น บางรายได้เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียนต่างๆ ก็อาจจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นได้ การเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะคะ อาจจะต้องมีการประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็การเอาตัวรอดจากปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้ ส่วนด้านสุขภาพเกี่ยวกับธาตุลมนะคะ ระบบทางเดินหายใจเป็นหวัดคัดจมูกการแพ้ฝุ่นควันฝุ่นละอองต่างๆ หรือการเดินทางนะคะ จะทำให้ไม่สบายได้ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีความสุขกับชีวิตโสด เป็นช่วงที่ถ้าพบรักนะคะ ก็ต้องเน้นเรื่องของการกระทำแสดงความจริงใจ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้าง หรือเป็นช่วงที่เปิดอกคุยกันมากขึ้นนะคะร่วมกันเคลียร์เรื่องของความไม่เข้าใจที่คาราคาซังหรือว่าปัญหาบางอย่างนะคะ อาจจะมีการร่วมกันปรึกษาหาทางออกในสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ